สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็งวดที่แล้วนะคะเขาบอกว่าจุดตรงนี้นะคะ เจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่สี่ต้นตรงแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ พ่อปู่พญานาคเตโชนะคะ ตอนนี้ก็แอดมินมารออยู่นะคะ มาปักหมุดรอเลยนะคะ แม่หมอเข้าทรงนะคะ งวดที่แล้วเข้า แตกกันเป็นแสนนะคะ วันนี้แอดมินมาถ่ายให้ทุกท่านนะคะยังไงก็ตั้งจิตตั้งใจขอพรกับเจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่ทั้งสี่ต้นนะคะ เห็นเลขอะไรก็บอกแอดมินบ้างนะคะ แบ่งปันแนวทางขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะตอนนี้แอดมินก็กลับมาทำคลิปแล้วนะคะยังไงก็ ฝากรับชมด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงจุด เจ้าแม่ตะเคียนทองเขาบอกว่างวดที่แล้วเข้าทรงได้กันเป็นแสนนะคะ วันนี้แอดมินมาตามให้กับทุกท่านนะคะแอดมินก็มาครั้งแรก แต่ตอนนี้แอดมินจะถ่ายแม่ตะเคียน สี่ต้นใหญ่ๆให้ดูก่อนนะคะ หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรนะคะ ก็บอกแอดมินบ้างนะคะ ตั้งจิตตั้งใจขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสี่ต้นนี้นะคะ ขออนุญาตถ่ายทำ สวัสดีค่ะตา
มันก็อยู่ไสล่ะ
มาจากสุรินทร์ ตาคนที่นี่บอจ้ะ เห็นเขามีสารพอดีว่าเขานัดมาไม่รู้ว่าจุดตรงนี้หรือเปล่า เขาจะเข้าทรงมั้งคะ
ตรงนี้แหละเพราะว่า คนหลายคนบางคน บางคนเขาก็ได้นะ
ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเรียกปู่อะไรนะ ตา
เขาเรียกไอ้ แม่แม่ แม่อย่างแม่อย่างล่ะ แม่ตะเคียนทองแม่แม่แม่
แม่ตะเคียนทอง มี
แม่ตะเคียนทองบางคนก็เรียกแม่ตะเคียนทองบางคนก็เรียกเรียก
อ๋อ
แม่ทองศรี
จ้า เนี่ยเขาว่าจะมาเข้าทรงเขานัดมา
อ่า
จ้าเดี๋ยวขออนุญาตเด้อตา
ถ้าขนาดไม่มีอะไรหรอก
สาธุสาธุขออนุญาตเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่ตะเคียน ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็บอกแอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้หลายๆจุดนะคะ ช่วยๆกันมองนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลายท่านนะคะ ดูเป็นนะคะ แนวทางตัวเลข ก็ช่วยแอดมินดูด้วยนะเผื่อเจ้าแม่ตะเคียนท่านให้โชคกับทุกๆท่านนะคะ โอ้เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ มีจอมปลวกขึ้นที่ต้นด้วยนะคะ ขอโชคขอลาภเอาเด้อ ทุกทุกท่าน จุดตรงนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะคะ ใหญ่มากค่ะท่านท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินมาปักหมุดรอนะคะ เข้าทรงนะคะ เขาบอกงวดก่อนเขาได้กันเป็นแสน งวดนี้มา มาตามให้นะคะทุกท่าน สาธุแม่ตะเคียนให้ลูกหลานมีโชคมีลาภด้วยเถิด ตั้งจิตตั้งใจขอพรนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ต้นใหญ่มากค่ะ เห็นแวบๆนะตรงเนี้ย ห้าสองศูนย์ไหม เออใช่ไหมคะ หรือว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอื่นมุมเนี้ยมุมเนี้ยเลขอะไรสองแปดศูนย์ ก็ลองดูนะคะว่าเลขอะไร เงินอยู่กับมูอยู่บังบัง
อย่าล่มเถอะเด้อปูเอ้ย
ขอไต่เทียนก่อนเถอะปู จะเผาจะเผา
แม่นค่ะ
สวัสดีครับสองพันร้อยครับ สองร้อย
อืม
ได้ตัวไหนบ้างครับ หมดแล้ว